ก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ พบกันในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับกับคุณครูสมานนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ พัฒนาการในวัยรุ่นนะครับ มีอยู่2ตัวชี้วัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับก็เกี่ยวกับการพัฒนาการในวัยรุ่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายนะครับจิตใจอารมณ์ สังคมและสติปัญญาในวัยรุ่นนะครับ ก็จะแบ่งเป็น3ช่วงวัยนะครับ1วัยแรกรุ่นนะครับ ข้อที่2วัยรุ่นตอนกลางนะครับข้อที่3ก็จะเป็นวัยรุ่นตอนปลายนะครับ แบ่งเป็น3ช่วงวัยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือ มีน้ำหนักส่วนสูงใช่ไหมครับนะ ต่อมามาดูกราฟ นะครับ แสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตนะครับน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนั่นเองนะครับ เช่นเด็กชายกนะครับ สูง 165นะครับอยู่ประมาณนี้165นะครับ165ลากเส้นขึ้นมา165นะครับ น้ำหนัก55นะครับดูแนว ตั้งนะครับ ตรงน้ำหนักตรงนี้นะครับ น้ำหนัก55อยู่ตรงไหนครับตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนจะเห็นว่าจุดตัดอยู่ตรงบริเวณ สีเขียวใช่ไหมครับอยู่บริเวณนี้นะครับ นั่นหมายความว่า นะครับ ในกอนะครับเริ่มท้วมนะครับแปลค่าออกมานะครับ สีเขียวเห็นไหมครับ เริ่มท้วมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์ การเจริญเติบโตของตัวเองนะครับ ได้นะครับ สไลด์ต่อมาครับ วิธี อ่านกราฟนะครับน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะครับ แสดงความอ้วนผอมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แปลค่าออกมานะครับ บางคนก็ อ่านผลตามเกณฑ์นั้นนะครับ อ้วนนะครับเริ่มอ้วนท้วมนะครับสมส่วนอย่างนี้เป็นต้นนะครับค่อนข้างผอม หรือผอมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การแปลผลกราฟนะครับ น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะครับ นี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นตารางกราฟนะครับ การเจริญเติบโตนะครับน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะครับ นักเรียนก็ สมมติว่าของนักเรียนเองนะครับนักเรียนก็มาดูตรง แนวนอนกับแนวตั้งนะครับแนวนอนก็จะเป็น ส่วนสูงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแนวตั้งนักเรียนก็มาดู ตรงน้ำหนักนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี้เป็นต้นนะครับหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะครับ ก็จะมี กราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงนะครับการเจริญเติบโตน้ำหนัก ตามเกณฑ์อายุและส่วนสูงตามเกณฑ์อายุของผู้ชายนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น น้ำหนัก นะครับกับ อะไรครับอายุใช่ไหมครับอายุก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนสูงตรงนี้นะครับเวลานักเรียนดูก็เอามาเปรียบเทียบได้นะครับกับเกณฑ์น้ำหนักส่วนสูงของ ตนเองนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ วิธีการอ่านกราฟนะครับ ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุแสดงการเจริญเติบโตด้านความสูงนั่นเองนะครับน้ำหนักตามเกณฑ์อายุนะครับแสดงการเจริญเติบโตในด้าน น้ำหนักนั่นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ การแปลผล จากกราฟนะครับ ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ นะครับนักเรียนก็มาดูตามช่อง ที่เป็นสีครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ เด็กชายกนะครับ อายุ15ปีนะครับ15ปีก็จะอยู่บริเวณไหนครับตรงนี้ใช่ไหมครับ ขีดเส้นยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ของครูอาจจะไม่ตรงนะครับของนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดครับขีดเอานะครับ ต่อมามาดูแนวตั้งนะครับแนวตั้งก็จะมีน้ำหนักส่วนสูงนะครับเห็นไหมครับ น้ำหนักสมมติว่าในกอเนี่ยน้ำหนัก40นะครับนักเรียนก็ขีดเส้นมา แปลค่าออกมาน้ำหนักตาม เกณฑ์นะครับเห็นตัวหนังสือไหมครับ ส่วนสูง155อยู่ตรงไหนครับ ส่วนสูง155ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าส่วนสูงของนายกตามเกณฑ์นะครับอย่างนี้นะครับ ใจไหมครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองไปวิเคราะห์น้ำหนักส่วนสูงของตัวเองนะครับ ของใครของมันนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงกระดูกและฟันนะครับการเจริญเติบโตของกระดูกนะครับกระดูก ยาวขึ้นนะครับช่วงลำตัวและแขนขานะครับ ก็จะยาวขึ้นนะครับการเจริญเติบโตของฟันนะครับ จากวัยรุ่นนะครับก็จะมีฟันแท้นะครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นฟันน้ำนมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ ฟันแท้ก็จะออกมานะครับ การเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อนะครับเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยร่างกายของ คนเรานะครับก็จะผลิตฮอร์โมนนะครับแอนโดรเจนนะครับเพื่อให้มีการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับ ในวัยรุ่นชายนะครับก็จะมีฮอร์โมนของ เราเรียกว่าฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของ กล้ามเนื้อนะครับให้กล้ามเนื้อนั้น ของวัยรุ่นชายนะครับมีขนาดใหญ่นะครับเป็นมัดและแข็งแรงนะครับกว่าวัยรุ่นหญิงนะครับ ต่อมาการเจริญเติบโตของ ระบบสืบพันธุ์นะครับ มีอะไรบ้างครับ ระบบสืบพันธุ์เนี่ย นะครับ จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับซึ่ง การเจริญเติบโตนะครับของระบบสืบพันธุ์นะครับเป็น ผลมาจากการกระตุ้นของฮอร์โมนนะครับ เอสโตรเจนนะครับ เป็นส่วนสำคัญนะครับ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างนะครับและ พฤติกรรม เพศยังเห็นได้ชัดนะครับ โดยวัยรุ่นหญิงเนี่ยครับก็จะมีอวัยวะ สืบพันธุ์เจริญเติบโตนะครับ เต็มที่เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ13ถึง15นะครับส่วนวัยรุ่นชายนะครับก็จะมีอายุประมาณ 15 ถึง 17 ปีนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูปของ วัยรุ่นใช่ไหมครับอยู่ในช่วงวัยของนักเรียนนะครับในระดับม.2 นั่นเอง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยว ในสไลด์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับ ช่วยกันวิเคราะห์ น้ำหนักส่วนสูงของตัวเองนะครับเปรียบเทียบกับตารางส่วนสูง นะครับขอบคุณครับ